ลาบก้อย พบกับคุณสุชาดาและคุณกัญญนัทจากทีมสองสาวผจญภัย กรรมการผู้ตัดสินคุณพิง น้องอาร์มและน้องก้าวตะวันสนาม 6 ครับ
เยี่ยมครับ เยี่ยมสวยสวย
แมตช์ที่ 20 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะสนาม 11 คุณต้อมและคุณจอมจากทีมเซิร์ฟ พบกับคุณทิพวรรณและคุณอรวรรณจากทีมเฮฮาแบดมินตัน กรรมการผู้ตัดสินคุณไม้ แมตช์ที่ 20 สนาม 11 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะ คุณต้อมและคุณจอมจากทีมเซิร์ฟ พบกับคุณทิพวรรณและคุณอรวรรณจากทีมเฮฮาแบดมินตัน กรรมการผู้ตัดสินคุณไม้สนาม 11 แมตช์ที่ 21 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะสนาม 8 คุณพัทราพรและคุณราชภูมิจากทีมโอนิกพบกับคุณสัสิธรและคุณสุพรรษาจากทีมน้องแงงกับเมืองงะกรรมการผู้ตัดสินคุณกิ่งแก้ว แมตช์ที่ 21 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะสนาม 8 คุณพัทราพรและคุณราชภูมิจากทีมโอนิกพบกับคุณสัสิธรและคุณสุพรรษาจากทีมน้องแงงกับเมืองงะกรรมการผู้ตัดสินคุณกิ่งแก้ว สนาม 8 แมตช์ที่ 22 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะสนาม 7 คุณพันวรินทร์และคุณภูวรินทร์จากทีมหมูปิ้งพบกับคุณอัครชัยและคุณสุภกิจจากทีมสีคิ้ววิทยาคาร กรรมการผู้ตัดสินคุณทิว แมตช์ที่ 22 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะสนาม 7 คุณพันวรินทร์และคุณภูวรินทร์จากทีมหมูปิ้งพบกับคุณอัครชัยและคุณสุภกิจจากทีมสีคิ้ววิทยาคารกรรมการผู้ตัดสินคุณทิวสนาม 7 แมตช์ที่ 23 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะสนาม 10 คุณจิรพงษ์และคุณกิติมาจากทีมเอาไว้ก่อนนะพบกับคุณปาณไทยและคุณวัฒการจากทีมตีที่มือเจ็บที่คอกรรมการผู้ตัดสินคุณน็อต แมตช์ที่ 23 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะสนาม 10 คุณจิรพงษ์และคุณกิติมาจากทีมเอาไว้ก่อนนะพบกับคุณปาณไทยและคุณวัฒการจากทีมตีที่มือเจ็บที่คอกรรมการผู้ตัดสินคุณน็อตสนาม 10 แมตช์ที่ 24 สนาม 12 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะ คุณศศิธาราและคุณอติราชจากทีมโอนิกพบกับคุณทิตาลีและคุณสุวิจักรจากทีมค่อยๆคิด กรรมการผู้ตัดสินคุณปีชา แมตช์ที่ 24 สนาม 12 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะ คุณศศิธาราและคุณอติราชจากทีมโอนิกพบกับคุณทิตาลีและคุณสุวิจักรจากทีมค่อยๆคิด กรรมการผู้ตัดสินคุณปีชา สนาม 12 ประชาสัมพันธ์นะครับถึงนักกีฬาที่เดินเข้าออกฝั่งที่ห้ามเข้านะครับรบกวนปิดประตูให้ด้วยนะครับ กองเชียร์นะที่อยู่ตรงประตูปิดประตูให้หน่อยครับ ประตูฝั่งตรงข้ามเวทีอะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ขอบคุณนะครับ
ดูดิโอ้โห
ประเภทคู่มือเยาวชนนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับ รอตีอีกนะครับ มันยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวพี่ให้ตีอีกรอบนะครับ แล้วก็ให้ตีอีกเดี๋ยวพี่เรียกนะครับแป๊บเดียวอย่าเพิ่งกลับนะครับ แข่งตอนไหน เดี๋ยวพี่เรียกครับพี่บอกว่าเดี๋ยวพี่เรียกรอก่อน
รอบ
มือเยาวชนนะครับ อย่าเพิ่งกลับนะครับ ผู้ปกครองกับโค้ชนะครับ บอกน้องด้วยนะครับ เดี๋ยวหาไม่เจอนะครับ เยาวชนเดี๋ยวให้ตีอีกนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ถึงนักกีฬาประเภทคู่มือเยาวชน BG นะครับ ทั่วไปนะครับ ถ้ากลุ่มน้องมี 4 ทีมนะครับ ถ้าในกลุ่มมี 4 ทีม เราจะตี 3 ครั้งนะครับ วันนี้เราจะตี 3 ครั้ง ถ้าผ่านครั้งที่ 1 ไปแล้วเหลืออีก 2 ครั้งนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ให้รอในสนามแถวนี้แหละนะครับ รอในฮอลล์นะ ถ้ากลุ่มมี 3 ทีมจะตี 2 ครั้ง ถ้าตอนนี้ตีไปแล้ว 1 ก็จะเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้รอนะครับ เดี๋ยวจะเรียกลงนะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเภท BG เยาวชนนะครับ ถ้าในกลุ่มมี 4 ทีม เราจะต้องตีทั้งหมด 3 ครั้ง ถ้าในกลุ่มมี 3 ทีม เราจะตี 2 ครั้งนะครับ สำหรับประเภทคู่มือ BG เยาวชนนะครับ น้องๆอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวจะเรียกหาไม่เจอนะครับ
เดินมาทางเวทีอ่ะ กูลืมไปตัวเตี้ย เจ๊มันยังเข้ามือเขาอยู่อ่ะ มันเข้ามือเขาอยู่อ่ะเห็นไหม ที่เปิดห่างหัวอยู่อ่ะนะ ได้ตบเลย
แมตช์ที่ 22 นะครับ แมตช์ที่ 22 สนาม 7 คุณพันวลินและคุณภูวลินนะครับ จากทีมหมูปิ้ง พบกับคุณอัครชัยและคุณสุภกิจ จากทีมสีคิ้ววิทยาคาร ขอให้ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 7 ในเวลานี้ด้วยนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับถึงนักกีฬาจากทีมสีคิ้ววิทยาคาร คุณอัครชัยและคุณสุภกิจนะครับ ขอให้ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 7 ในเวลานี้ด้วยนะครับ กรรมการจับเวลา 5 นาทีหากผ่าน 5 นาทีไปแล้วนะครับ นักกีฬาไม่ลงทำการแข่งขันนะครับ จะขออนุญาตตัดสินการแข่งขันในแมตช์นี้ทันทีครับ ประชาสัมพันธ์นะครับถึงนักกีฬาที่จะลงทำการแข่งขันนะครับหากประกาศเรียกแล้วนะครับ ไม่ลงทำการแข่งขันนะครับภายใน 5 นาที ขออนุญาตตัดสินการแข่งขันในแมตช์นั้นทันทีครับ แมตช์ที่ 25 สนาม 4 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะ คุณปฏิภาณและคุณ ปัทมาวดี จากทีม OMG พบกับคุณธนพลและคุณวรพจน์ จากทีมมหาเทพโยกาวินาศ ตามหลักสถิติ กรรมการผู้ตัดสินคุณลีโอ แมตช์ที่ 25 สนาม 4 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะคุณปฏิภาณและคุณปัทมาวดี จากทีม OMG พบกับคุณธนพลและคุณวรภพจากทีมมหาเทพ กรรมการผู้ตัดสินคุณเลโอ สนาม 4 แมตช์ที่ 26 สนาม 5 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะคุณกนกวรรณและคุณนพเดชจากทีมเสียหนึ่งไม่ใช่สองพบกับคุณศักดิโชติและคุณธนพลจากทีมเซิร์ฟ กรรมการผู้ตัดสินคุณบีท แมตช์ที่ 26 สนาม 5 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะคุณกนกวรรณและคุณนพเดชจากทีมเสียหนึ่งไม่ใช่สองพบกับคุณศักดิโชติและคุณธนพลจากทีมเซิร์ฟ กรรมการผู้ตัดสินคุณบีทสนาม 5 แมตช์ที่ 27 สนาม 3 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะคุณฉัตรชัยและคุณขวัญชนกจากทีมเซิร์ฟ พบกับคุณปรีนาภาและคุณอมรินทร์จากทีมอาเฮียเลียหนาม กรรมการผู้ตัดสินคุณหมูหวาน แมตช์ที่ 27 สนาม 3 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะคุณฉัตรชัยและคุณขวัญชนกจากทีมเซิร์ฟ พบกับคุณปรีนาภาและคุณอมรินทร์จากทีมอาเฮียเลียหนาม กรรมการผู้ตัดสินคุณหมูหวาน สนาม 3
นั่นแหละ ดูลูกดูลูก ไป เยี่ยม ได้ยิงเข้ากลางไปเลยยิงเข้ากลางไปเลยไม่ต้องหนี ยิงเข้ากลางไปเลยก็ได้ไม่ต้องหนียิงเข้ากลาง ได้ไปจะได้ไม่เด็กแวะเลย เจ๊ไปตีข้อมือเขาทำไมล่ะ หยอดค่ะผู้ชายหยอดผู้ชาย ตู้เย็นเลย คุณแบกตู้เย็นมา นิดเดียวใจเย็น
กรรมการสนาม7อยู่ไหมครับยกมือหน่อยครับ ขอบคุณครับ แมตช์ที่ 28 สนาม 2 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตกคุณวัชรพลและคุณสุธาสินีจากทีมสุรวิวัฒน์พบกับ คุณสิรินันท์และคุณพัชราภรณ์จากทีมเน้นตบไม่เน้นแต้มกรรมการผู้ตัดสินคุณพล แมตช์ที่ 28 สนาม 2 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตก คุณวัชรพลและคุณสุธาสินีจากทีมสุรวิวัฒน์พบกับ คุณสิรินันท์และคุณพัชราภรณ์จากทีมเน้นตบไม่เน้นแต้มกรรมการผู้ตัดสินคุณพลสนาม 2
หยอดกับโยนสลับกันหาไม่ ได้ตก หยอดอยากหยอดสลับโยนหาไม่ หาผู้ชายก็ได้ โลก นั่นแหละเริ่มหยอดกับโยนสลับกัน หยอดหาผู้ชายก็ได้ นั่นแหละหลุดแล้วหลุดเลยหลุดเข้าหาตัวไปเลย
แมตช์ที่ 27 สนาม 3 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตก คุณฉัตรชัยและคุณขวัญชนกจากทีมเซิร์ฟพบกับคุณปรีนาภาและคุณอมรินทร์จากทีมไลเฮียเลียหนาน ขอให้ลงทำการแข่งขันในสนาม 3 ในเวลานี้ด้วยนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับถึงทีมเซิร์ฟนะครับทีมเซิร์ฟนะครับ SURB นะครับทีมเซิร์ฟนะครับขอให้ติดตามคุณฉัตรชัยและคุณขวัญชนกลงทำการแข่งขันในสนามที่ 3 ในเวลานี้ด้วยนะครับประชาสัมพันธ์นะครับถึงทีมเซิร์ฟนะครับขอให้ติดต่อคุณฉัตรชัยและคุณขวัญชนกลงทำการแข่งขันในสนามที่ 3 ในเวลานี้ด้วยนะครับกรรมการจับเวลา 5 นาที หากผ่านเวลา 5 นาทีไปแล้วนะครับไม่เรียกนักกีฬาไม่ลงทำการแข่งขันขออนุญาตตัดสิทธิ์การแข่งขันในแมตช์นี้ทันทีนะครับ
จบไหนจบเลย
ประกาศครั้งสุดท้ายนะครับคุณฉัตรชัยและคุณขวัญชนกจากทีมเซิร์ฟขอให้ลงทำการแข่งขันในสนามที่
แค่โยนดึงหลังไปก่อน
3 หากนักกีฬาไม่ลงทำการแข่งขันภายใน 5 นาทีขออนุญาตตัดสิทธิ์การแข่งขันในแมตช์ที่ 27 ทันทีครับ
ดูลูกครับดูลูก เยี่ยม
แมตช์ที่ 29 ประเภทคู่มือ VIP ต่อแตะสนาม 7 คุณวรากรและคุณกัญญารัตน์จากทีมอาเฮียเลียนา